สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 24 นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ เมื่อวาน 3 ฮานอยเด่นมาหมดทุกฮานอยเนาะ แต่เจาะที่ฮานอยพิเศษนะครับขอประทานโทษครับ เจาะที่ฮานอยปกตินะครับ ก็เหมือนจะเริ่มจะกลับมาหรือยังไงก็ <laughs> ลองพิจารณาดูนะครับ โอเคครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยเนาะ และกรณีครับที่สำคัญเลยถ้ามีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญเลย โอเคครับฮานอยพิเศษวันนี้เด่นสุด8ครับ รอง3ครับเน้นไปที่8ครับเน้นไปที่8 08 38 78 98 23แล้วก็43ครับผม ร้อยมา3เข้าไปครับ ก็บางคนเข้ามาดูอาจจะงงร้อยคืออะไร ก็ลักษณะคล้ายลาก38นะครับ แต่ลากเฉพาะที่ผมเจาะนะครับลากที่ผมเจาะ ถ้ากรณีท่านไม่ชอบ8อาจจะเอา3ก็ได้อาจจะ3ก็มาก็ได้เนาะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับฮานอยพิเศษออกผล 17:30 น.โดยประมาณครับ แล้วก็ฝากบอกไว้สำหรับคนเล่นฮานอยปกติฮานอย VIP บางครั้งตาม ฮานอยพิเศษนะบางครั้งฮานอยพิเศษนี่เหมือนเป็น เพราะผมไม่ได้คิดฮานอยไอฮานอยเฉพาะกิจผมไม่ได้คิดไงผมคิดตั้งแต่ฮานอยพิเศษบางครั้งดูเอ๊ะมันก็บางครั้งมันไปถึง ฮานอยปกติไม่ดีดีไม่ดีไปถึงนู่นเลยฮานอย VIP เช่นเมื่อวาน6บนครับ6บนนะ6บนมายันฮานอย VIP อ่ะ แล้ว6บนก็มาฮานอยปกติบางครั้งก็ลองพิจารณาดูครับลองดูเนาะ บางครั้งมันสัมพันธ์กันนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับเดี๋ยวเจอกันฮานอยปกติและฮานอย VIP ตามลำดับครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับ